และแล้วก็มาถึงเพชรฆาตพายกระแซะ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 เข้ามาสิเฮ้เพชรฆาตพายกระซิบครับวันนี้รีวิวทางด้านของ VAN BASTEN เพชรฆาต พายกระซิบกันดีกว่าครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมย์นะครับ วันนี้เรารีวิวทางด้านของ Marco VAN BASTEN กันนะครับสำหรับคนที่มองว่าตัวนี้ มันเล่นไม่ได้พี่มันสามดาวพี่ มันให้มาสองเท้าเท่ากันครับนะฮะมันให้มาสองขาเท่ากันสามดาวก็เล่นได้ครับเขาเป็นนักฟุตบอลนะฮะและตอนนี้ผมบอกเลยว่าราคาโคตรจะถูกเม็ดแดงตัว โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าเองหนึ่งร้อยแปดสิบก็ซื้อได้ถ้าถ้าใจเย็นพอผมว่าไปซื้อเถอะนะครับแล้วก็ดูว่ามันเล่นแบบไหนนะครับมาโก้ VAN BASTEN หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรน้ำหนักแปดสิบเท้า สี่ทับห้า แต่ว่าเหมือน ห้าทับห้า เลยครับให้เป็น สี่จุดห้า ก็ได้สำหรับเท้าซ้าย ข้อเสียของเขาอย่างเดียวผมว่าพลังงานน้อยไปหน่อยพลังงาน สี่ทับห้า แล้วก็ท่า skill สามทับห้า นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งอัพไปถึงเลเวลยี่สิบสองแล้วก็อัพ skill ยิงนะ อัพ skill ยิงนะครับ นะครับ ไปดูค่าพลัง ขออนุญาตปิดกล้องปั๊บดูค่าพลังนะท่านผู้ชมความเร็วนี่ไม่ได้อัพวิ่งนะแล้วเลเวลยังไม่เต็มนะครับแต่ความเร็วมันเร็วมากนะ ถือว่าเป็นเอ่อตัว นักฟุตบอลที่ตัวใหญ่รูปร่างดีแต่วิ่งเร็วพอสมควรเลยแล้วก็การทำประตูไม่ต้องพูดถึงครับ คือหนึ่งร้อยห้าสิบอัพทุกทุกอย่างดูดิเนี่ยยิงประตูพลังยิงคุมตำแหน่งนะครับแล้วก็ ดูตรงนี้ นะครับการหม่งหนึ่งร้อยสามสิบกระโดดหนึ่งร้อย สี่ นะเลี้ยงลูกดีนะครับคุมบอลดีบอลไปกระทาได้ดีแล้วก็ส่งบอลไม่ได้แย่เลยนะครับเก้าสิบกว่าถ้าท่านผู้ชมไปถึงประมาณสักเลเวลสามสิบนะท่านผู้ชมอาจจะได้เรื่องความเร็วเพิ่มมาอีกนะครับอย่างละห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะบวกไปอีกประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆถึงหนึ่งร้อยสามสิบเลยคุณสมบัติตัวนี้เนี่ย มันดีตรงไหนรู้ไหม อัตราการบุกเนี่ยแหละครับปานกลางและอัตราการตั้งรับต่ำ วิ่งเข้ากรอบเขตโทษดีมากการขยับเข้ากรอบเขตโทษของมาโก้ VAN BASTEN ตัวนี้ดีมากและที่สำคัญเลย ไอ้บาดเจ็บง่ายที่เคยมีในทุกๆตัวมันโดนถอดออกไปแล้วนะครับแข็งแกร่งมากยิงปั่นโค้งดีเล่นเพื่อทีมได้พอไปเล่นใน manager จะค่อนข้างที่จะไม่ได้ห่วงบอลแล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ดีนะครับเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็ม วันนี้รีวิวสามอย่างอย่างแรกก็คือหน้าเดี่ยวนะครับในโหมด Head to Head หน้าคู่ในโหมด Head to Head แล้วก็ใน Manager สามอย่างนี้ไปดูกันว่ามาโก้ VAN BASTEN เพชรฆาตพายกระแสะกระซิบกระซาบเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูเลยครับ
サッカー中継の時間がやってきました。
อ่ะมาดูกันในเกมนะครับผมจับ VAN BASTEN เล่นซี
この試合への期待の大きさが
เอฟ ด้วยซ้ำไปนะครับ
スタジアムのサポーターからもひしひしと伝わってきています。
นี่ค่าพลังลดลงไปเยอะนะเพราะว่าตัวเขาไม่ได้มีตำแหน่งซี
実況は私西岡明彦、
เอฟนะครับ อุ้ยฟูแมนซี
解説には福西崇史さんをお迎えしてい。
ます。さて、すでにかなりの盛り上がりを見せているこの試合。
เดี๋ยวดูวิธีการเล่นของ VAN BASTEN ครับ
これはめったに見られない試合になりそうですね。
โคตรโหด
この試合も面白そうですね。
ไม่รู้จะโหดไปไหน
どんな展開になるか期待しています。
เอ้า มึง skill อะไรนักหนาวะ
ジョアン・カンセロ。
กดทีเดียวออกแม่งสองสาม skill
アーリン・ブラウト・ハーランド。危ないところにボールを運ばれましたが、奪い返しています。マルコ・VAN BASTEN。ボールはソン・フンミンへ。
มาแล้วจ้าเอ้า
シュートチャンスです。オフサイドです。
ล้ำเฉย
通ればチャンスという場面でしたが、飛び出しが早かったようですね。
โอ้เดี๋ยวนะ เมสซี่ไปล้มซะก่อนนะดิ ไม่งั้นโดนแล้ว หาช่องอย่างกับรีโมท
このパスは通さない。VAN BASTEN。
ว้า
ファンバステンのシュート。
ว ของแท้แน่นอนฟานบาเทนตัวนี
入った。これが先制点です。
้ ยิงได้ทุกมุมของกรอบเขตโทษผมบอกแค่นี้แหละ ไม่ว่าจะเท้าซ้ายเท้าขวา
ゴールの上に叩き込みましたね。クロスバーに当たるかと思いましたが、
มุมนี้ได้หมด
うまくコントロールしました。
หมดจด
いってんを追うマンチェスターシティのキックオフです。このまま終わるつもりはないでしょう。グリーリッシュ。これはナイスカット。チームを救いました。リオネル・メッシ。ボールはマルコ・VAN BASTEN へ。メッシがボールを運ぶ。危ない場面もタックルで防ぎました。
โอ้
ケビン・デブライネ。
ห่างตัวไปหน่อย
アーリン・ブラウト・ハーランド。ジャック・グリーリッシュ。サポートの選手がいます。少し早計でした。攻撃は阻止され、相手にボールを奪われています。これはチャンスです。
แซงเห็นเห็น
シュートチャンスです。
แซงเห็นเห็น
決まった。これでにゴール目。この選手はノリに乗っています。
VAN BASTEN วิ่งสายเป็นหนวดกุ้ง
これはキーパーはノーチャンスでしたね。あそこでシュートを打たせた時点でゴールを割られるのは必然でした。
เท้าซ้ายก็ได้ครับ เท้าซ้ายก็คมครับ
フィル・フォーデン、ロドリゴ・エルナンデス。
บอกได้คำเดียวว่า ของแท้แน่นอน
フィル・フォーデン。レフェリーの笛とともに前半が終了。ハーフタイムです。
วิธีการวิ่งนี่แบบสุดๆใครคิดว่ายูเซสุดแล้วนะ
後半のキックオフです。スコアを見れば分かるように、マンチェスターシティはかなりの苦戦を強いられています。
เจอไอตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้หรอกสกง skill
サポーターのためにもこれ以上の失点は許されないでしょ
ใช้ทำไมอ่ะในเมื่อวิ่งขนาดนี้แค่วิ่งตัวเปล่าๆก็เก่งแล้ว skill สี่ดาวมีไว้เพื่อ
う。リオネル・メッシ、
ไม่จำเป็น
ボールポゼッションを失いました。アーリン・ブラウト・ハーランド、テオ・エルナンデス、ソン・フンミン、マルコ・ファンバステン、
ดูเดี๋ยวดูมันวิ่งเข้ากรอบเขตโทษนะ
ソン・フンミン。
ไปแล้ว ดู โอ้โหส่งเบาไปหน่อย
危険な場面でしたが、うまくカットしました。
ดูมันเข้ากรอบเขตโทษนะผู้ชม ผมไม่ได้กดนะเว้ย มันวิ่งเองนะ
グリーリッシュ。ここでハーランド。
จะบอกให้ว่ามันวิ่งเองนะน่ะ
デブライネ。ソン・フンミン、チャンスだ。
ไปแล้วจ้ะ เอ้ย ไม่ล้ำสิ
チャンスでしたがオフサイドです。
ข้างล่างมันทิ้งอยู่หนึ่งตัวล้ำไงอ่ะ
飛び出しが早かったか。
โอ้โห นิดเดียว เอาอะไรไปเล่นไม่ได้สามดาว โอ้โห
デブライネ、フィル・フォーデン、
ของดีขนาดนี้
ソン・フンミン。残り時間はにじゅっぷんです。
โอ้ย ส่งบอลกันดีๆหน่อยเถอะท่านเอ้ย
狙っていきましたが、これは通らない。メッシ。サポートを使うか。
ยิงเองก็ได้วะ
このピンチをタックルで防ぎました。オーラがあります、マルディーニ。
VAN BASTEN ของแท้แน่นอน
リオネル・メッシ、デビッド・ベッカム。
โซโล่ไปเลย อึ๊บ
マークを振り切った。
อึ๊บ
ドリブルで相手ゴールに迫ります。
อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห แข็งแกร่ง แฮตทริกไปเลย
ここしかない。
โอ้โห
入った。
ฟานบาเทน
ゴール。これでハットトリック達成です。
ของดีขนาดนี้เลเวลยังไม่เต็มนะเลเวลยี่สิบสองเลยนะเนี่ย
いやー、それにしてもこの選手はすごい活躍ですね。
มันยังโหดขนาดนี้
フィニッシュも非常に落ち着いていました。
แข็งแกร่ง ยิงคมหาช่องเทพเจ้า
こうなるともう誰も止められないじゃないですか。
ยิงได้สองเท้าอีกต่างหาก
これでハットトリックですね。この選手は絶好調です。
โอ้โห อันนี้หน้าเดี่ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปทำหน้าคู่ให้ดู
相手にとっては嫌な存在ですね。
さあ、フレッシュな選手が入ります。カイル・ウォーカ
ใครไม่เล่นก็ไม่เล่นนะ เพราะผมเล่นว่าจะขายยูเซแล้วเนี่ย
ー。残り時間はにふんです。
ดูเก่งกว่ายูเซ
テオ・エルナンデス。ここで試合終了です。
สามศูนย์เดี๋ยวบาเทนล้วนๆ
ホームチームが勝利しました。
いやー、圧巻のパフォーマンスでしたね。
อ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านของแผนหน้าคู่บ้างนะครับ
チームは相手を終始圧倒していました。監督のプラン通りに試合。
上には
อ่ะมาดูหน้าคู่นะ
気持ちよく晴れ渡った空が広がっています。
ผมใช้แผนสี่หนึ่งสองหนึ่งสอง Narrow นะครับ
実況は私、西岡明彦。
มาลองเล่นดูหน้าเดียวเห็นไปแล้วแหละ ความคล่องตัว
解説には福西崇史さんをお迎えしています。
ความเร็วการหาช่องคือจุดเด่นของเขานะครับ
今日も面白いカードになりました。期待が高まるこの一戦。
คล่องนะ ตัวใหญ่แต่คล่องแล้วก็เร็วด้วย
これは見逃せない試合になるでしょうね。
この試合の解説を楽しみにしていました。
เราดูหน้าคู่นะครับ
どちらも特徴あるサッカーをするチームですから、
เก่งมากตอนไม่มีบอลโอ้ ตอนไม่มีบอลนี่สุดใครว่าฮาแลนด์สุดแล้วเจอ
何かやってくれるでしょう。期待して見ていきましょう。
ตัวนี้เข้าไป แล้วยิงผมจะบอกให้ว่ายิงได้ทุกมุมของกรอบเขตโทษด้วยนะ
カゼミーロ。
เดี๋ยวหาจังหวะยิงให้ดูนะครับ
ボールを取り返します。相手の動きを読んでいました。ベッカム、ロドリゴ。サッカー界のレジェンドともいえる存在、エウゼビオです。
อะไรวะ
ポゼッションは相手チームに移ります。
นี่มันทำ skill ทำไมวะเนี่ย มันเป็นอะไรเนี่ย มัน skill เองมาสองรอบแล้วเนี่ย
ロドリゴ・エルナンデス。マルコ・VAN BASTEN。ボールポゼッションを失います。
ยืนตำแหน่งดีมากนะครับ รอพลิกอย่างเดียว ไม่ต้องคิดเยอะ
クリスティアーノ・ロナウド。
รอพลิกไม่ต้องคิดเยอะครับ
ボールはソン・フンミンへ。カゼミーロに渡った。ベッカム。リオネル・メッシ。パスを回してチャンスを伺います。
รอพลิกไม่ต้องคิดเยอะโอ้โห
ボゴールチャンス。
หาช่อง
ママルダシビリが防いだ。
สุดๆ
ナイスセーブです。
ยืนตำแหน่งสุดๆ แค่นั้นแหละ จริงๆผมไม่ได้อวยนะเว้ย ทุกท่านผมไม่ได้บังคับเลยนะ ไอ้จังหวะหา
きたー
หาช่อง ผมไม่ได้กด trigger run เลยนะ
来た来た、決まった。
จะเห็นว่ามันยืนตำแหน่งโคตรดีเลยครับ
先制点ゲット。
นี่เป็นตัวหนึ่งที่
リプレイが出ます。
ช่วงสองสาม เดือนนี้แล้วผมเล่นแล้วรู้สึกสนุกที่สุดเลย
なんといってもこのクロスでしょう。そしてこのシュートです。
หลังจากที่เล่นมานะตัวที่สนุกสนุกก็คือซนฮึงมินกับตัวเนี้ย
ジャンプせずに頭で合わせました。ディフェンスはスペースを与えすぎですね。
กับ VAN BASTEN นี่แหละ ตัวอื่นเนี่ยเฉยๆมากเลยนะ
フリット。
ถามว่าเก่งอะเก่งแต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันสนุกอะเนี่ยเบคแฮม ตัวสามดาวเล่นสนุกครับ เบคแฮมบาสเทน
ベッカム。
แล้วดูมันหาช่องนี้อ่ะเดี๋ยวเดินนะเห็นไหม
ここで相手ボール。
เดี๋ยวมันวิ่งจะเตรียมไปเข้าฮอตแล้วครับเมื่อสักครู่อะ มันเปิดไม่ได้
モハメド・サラー。おっと、ボールを失いました。
อ่ะเดี๋ยวดูอีกที อะไร อะไรนี่ ไอยูเซเนี่ยมันเหมือนจะอยากจะโดนขายนะ
ボールは現在レアル・マドリード。
ผมว่า
ベッカム、エウゼビオ、
เนี่ยแล้วตอก
メッシに注目しましょう。
แล้วไป
このボールは決定的。
เออ
入りました。
โอ้โห
試合はまだ中盤ですが、
เหลือเชื่อยืนตำแหน่งของแท้มาก
さらに点差が開いてしまいました。
これでにてん差です。
ดูมันยืนตำแหน่งดิท่านผู้ชม
この点差を埋めるのは簡単ではないですよ。
ดูดิ ดูมันวิ่งมาเอาดิ ดูมันวิ่งมาเอาบอลดิ
一人で局面を切り開いてますね。
แล้วพลิกหายเลย ดูดิ
これは頼もしいでしょう。
โอ้โห เล่นง่ายจะตาย ใครบอกตัวสามดาวเล่นยาก อ่ะออกเลยฝั่งตรงข้าม เวรกรรม
ソン・フンミン。アディショナルタイムはいっぷんと表示されました。
หน้าคู่เนี่ยยิ่งโหดเข้าไปใหญ่เลยผมว่า
前半終了のホイッスルです。
หน้าคู่เหมือนจะโหดกว่าหน้าเดี่ยวอีกด้วยซ้ำมั้ง หน้าเดี่ยว แต่ผมว่าหน้าเดี่ยวก็เก่ง
後半戦キックオフです。
<laughs> ตัวมันเก่งอะเฮ้ย มันกด skill เองอีกแล้ว อะไรวะ
ロドリゴ・エルナンデス。
อะดูความคล่อง คล่องนะ ผมว่ามันคล่องนะ
相手陣内でのドリブルです。
เนี่ย ผมว่ามันคล่องนะเนี่ย เนี่ย ผมว่ามันคล่องนะเนี่ย
ほとんどチャンスを生かせません。ゴールキックに変わりました。
ใครที่กดเล่นเก่งๆอ่ะ ไอ้ท่า step over อ่ะ ผมว่าน่าจะได้ดีเลยครับ แล้วเดี๋ยวให้ไปดูใน
サリ
Manager ด้วยนะ
リオネル・メッシが奪いました。
เราสามโหมดเลยนะวันนี้ ช่วงหลังเราจะ
ベッカム。
ถ้าเป็นกองหน้าเราจะเน้นเป็นพิเศษ
ファンバステンへ。
เพราะคนชอบแบบ
メッシに注目しましょ
อยากรู้นู่นรู้นี่เยอะเราก็จัดให้แบบเน้นๆนะครับ
う。レアル・マドリーのフリーキックになります。
อ่ะเดี๋ยวดูเนี่ยผ่านไป หกสิบ นาที stamina ลดเยอะนะ เพราะว่าใช้เขาเยอะ แต่เบคแฮมเยอะกว่า เบคแฮมนี่เหนื่อยเร็วมาก
ソン・フンミン。クリスチアーノ・ロナウドが出てきます。ボールはサラーへ。マルコ・VAN BASTEN。ベッカム。
ดูลูกโหม่งไหม
ドリブルでボールを前へ。
ดูลูกโหม่งไหม อ่ะเดี๋ยวดูลูกโหม่ง อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห
キーパーが動いてボールを抑えました。
กี่โหม่งได้อยู่นะ แต่โหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่การจะหาจังหวะโหม่งในกรอบเขตโทษอะดีมาก จังหวะเข้าฮอตอะ ใครเล่นปีกเก่งๆ จังหวะเข้าฮอต ตัด cutback มา tap in เก่งมาก
マルコ・VAN BASTEN。
เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ เนี่ยเนี่ยผมผมไม่ได้กดนะเว้ย
後半のよんじゅうごふんも終盤を迎えています。
ผมไม่ได้กดให้มันวิ่งนะเมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งเองนะเห็นไหมมันขยับเข้ากรอบเขตโทษตลอดเห็นป่ะครับ
アウェーチームはゴールを量産し、思うように試合を進めてきました。
着実にチャンスをものにしてきたことで
เนี่ย แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ
にてんのリードを築きましたね。
มันหาพื้นที่รอรับบอลได้ดีมาก
もう時間もあまりないことですし、
อ่า
よほどのことがない限り勝利は間違いないでしょう。
เคาะสองที
レアル・マドリードがボールを取りました。
ไม่ได้จะจ่ายกุลี จะจ่ายเบคแฮมให้มันต่อบอล อ่ะดูอีกที
さあ残すところいっぷんとなりました。
เนี่ย พื้นที่มันมีครับ แต่เมื่อกี้ผมกด skill ไม่ติด ไอ้จังหวะกด skill ควรจะติดไม่ติดไอ้จังหวะไม่กดมึงติดเอง
クリスチアーノ・ロナウド、試合終了の笛が鳴り響きます。アウェーチームが試合を制しました。
คืออะไร VAN BASTEN ครับ ผมว่า head to head อะ
接戦になりましたが、チームは巧みな試合運びを見せ、リードのまま勝利しました。
ตัดเรื่องไอ้ดาวสามดาวอะไรนั้นทิ้งไปเลยครับ มันของจริงแน่นอนตัวเนี้ย
ゲームをしっかりとコントロールできていましたし、
คุณไม่เล่นเขาแล้วคุณจะไปเล่นใคร
監督の作戦勝ちといったところでしょうかね。
บาเทนโอ้โห ของดี เพชรฆาตพายกระซิบกระซาบเนี่ย พายกระแซกกระแซกกระแซกกระแซเข้ามาซิเนี่ย ของจริงเลย VAN BASTEN เอาไปหาเล่นกันดู เดี๋ยวไปดูทางด้านของ Manager อีกหนึ่งโหมดครับ
西岡明彦。
แล้วก็
解説には福西崇史さんもお迎えしました。
แล้วก็หาพื้นที่ในการยิงดีมันเหมือน
さて、サッカーファンなら見逃せないこの試合。
เอ่อถ้าถ้าให้เปรียบเทียบมันเหมือนคริสเตียโนโรนัลโดแต่
大一番を前に会場の興奮は最高潮に達しています。
ไม่ยึกยักอะ อาจจะไม่ได้เร็วเท่านะ
福西さん、
แต่หาพื้นที่เล่นดีเคลื่อนที่
すごい試合になりそうですね。
よろしくお願いします。
ดี แล้วก็ไปกับบอลได้แบบไม่ค่อยไม่ค่อยห่วงบอลแล้วก็ไม่เสียบอลง่าย
今日もこの試合を楽しみにしていました。選手たちはどんなプレーを見せてくれるんでしょうか。
แต่เวลาโดนเข้าแท็กอะ
大いに期待しています。
เวลาโดนเข้าแท็กผมคิดว่าบอลหลุดออกจากเท้าง่าย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเลี้ยงเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
フリット。
ผมคิดว่าบาสเทนครองบอลถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลย
自らボールを持ち込んでいきます。このシュートで勝ち越せるか。ボールをクリアしています。
ผมใช้แผนสี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ กำลังหาแผนใหม่ให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันอยู่ เนี่ยมันไม่งกบอล
ロドリゴ。
มันก็ได้บอลแล้วก็ไป
マルコ・ファンバステン。
ได้บอลแล้วก็ไป
ここでベッカム。
เห็นไหม มารับ
アタッキングサードでボールを回していきます。
เนี่ยเปิดได้ด้วย ดูครับ
素晴らしいパス。
เปิดได้ด้วยครับ
入った。これが先制点です。
ของแท้ไหม คือมันเล่นสอดประสานกัน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง มันจะประสานกันกับทางด้านของยูเซบิโอ
リプレイを見てみましょう。
นะครับแล้วเขาเป็นตัวนี้ที่จ่ายบอลโอเคเลย
クロスボールの先には味方の選手がいます。そしてこのシュート。ディフェンダーのプレッシャーをものともしません。
ดูจ่ายบอลนะ เกมนี้ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะฟานบาสเทน
この選手は体幹が強いですね。
เอ่อ
リオネル・メッシ。
หลังๆที่ดูนะ VAN BASTEN ลูซิโอ แล้วก็เมสซี่สามตัวเนี้ยที่โดดๆเลยอะในใน
ダビド・ジノラ。
Manager นะครับ จะเห็นว่าแม้ว่าทีมมันจะแพ้แต่ว่ามันก็มันก็เล่นได้ดี
コーナーキックを与えられました。追いつくチャンスです。
นะครับ ลูซิโอเนี่ย ลูกเตะมุมอะผมว่าพอๆกับฟานไดเลยครับ คือหม่งทำประตูให้กับทีมได้บ่อยครั้งมาก
マルディーニによるクリア。ここはファール。
โอ้โหโดนดิ
危険な位置でのフリーキックです。
ฝั่งตรงข้ามมีเมสซี่ ถ้าเขาเอาเมสซี่ยิงอะมุมเนี้ย มุมนี้มีสิทธิ์โดนสูงครับ โอ้โห แต่เขาเอาเบคแฮมยิง มีสิทธิ์โดนเหมือนกัน เมสซี่ปั่นใกล้ๆดีกว่า โดนอยู่ดีครับ
決まった。ゴールゴール。豪快なボレーシュートでスタジアムを沸かせました。これだけ綺麗に決まるのは珍しいですね。
มีค่าเท่าเดิมเลย
はい。本人としても大満足でしょうね。
เดี๋ยว Manager เขาวันที่เก้าเขาก็ปรับแล้วนะครับ
さあ、エウゼビオだ。
ไอ้ลูกยิงไกลแบบเนี้ยมันจะไม่เห็นแล้ว
フリットがボールに触ります。
จะน้อยละ มันจะไม่ได้ยิงไกลเวอร์วังแล้วนะครับ โอ้ยเบคแฮม
これはよく追いつきました。ライン際でボールをキープしました。
อะไรดูบาเทน เห็นบาเทนไหม อยู่ในกรอบเขตโทษแล้วครับ อยู่ในกรอบเขตโทษเร็วมาก
マルディーニによるクリア。
คือเขารู้อะว่าควรจะทำอะไร
ソン・フンミンへの高いパス。
โอ้
遠目から思い切って狙いましたが、わずかに外れました。
ไปยิงทำไม ผมไม่เข้าใจ ไอ้โรดี้เนี่ยชอบยิง
強烈なシュートでした。この選手なら十分に狙える距離なんですね。
ここにはアンリー。突破した。
อืม สู้ไม่ได้
ここはゴールならず。強いシュートが外れました。
精度の方が大事だったと思います。思い切り打つことはなかったんじゃないでしょうか。
ここで前半終了のホイッスル。
จบครึ่งแรก บาเทนจ่ายห้าครั้งสำเร็จห้ายูเซจ่ายสามสำเร็จสามนะฮะ
さあ後半キックオフです。
ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี กองหน้าที่จ่ายบอลได้ดีทั้งคู่ครับ
さあエウゼビオだ。パスをつないでチャンスを伺っています。
เนี่ยแกเข้ากรอบเขตโทษแล้ว แต่เพื่อนแตะบอลไม่ดี
お互いに我慢のしどころでしょうか。
ขยับเข้ากรอบเขตโทษตลอดครับ
グリト。さあベッカムへ。
น่ากลัวมาก เป็นตัวที่อยู่ในกรอบและน่ากลัว
サッカー界のレジェンドともいえる存在、エウゼビオです。ボールをクリアしました。ルート・グーリット。
อืม ตูเล่ อือหือ แข็งแกร่ง อยากเปลี่ยนเหมือนกันนะตูเล่นะ
グーリット、
เห็นโรดี้แล้วปวดหัวว่ะ
デビッド・ベッカム。
โอ้ โดนแซง
メッシ。
อย่างนี้ อุ๊ย เตโอเอาอยู่ โอ้ เหมือนเดิม
さあリードできるか。決まった。ゴールです。
สุดท้ายโดนยิงอยู่ดี เนี่ย มาโดนยิงไกลแบบนี้ง่ายๆมากเลยครับ สำหรับ เอ่อ ใน manager นะ
ディフェンダーのマークをうまく外してゴールを決めました。
เก็บบอลแล้วเพื่อนไม่ตาม
かなりプレッシャーをかけられていたのに
เนี่ยเพื่อนไม่ปิดต่อปล่อยให้เขาย่องมายิงเฉยเลย
負けませんでしたね。
エウゼビオ。フリット。サッカー界のレジェンドともいえる存在、エウゼビオです。フリットがボールに触ります。
คุณลิดจ่ายบอลเสียไปสามรอบแล้ว
ボールを前に運んできました。相手のゴールを伺っているのでしょうか。
จ่ายบอลพลาดเยอะมากคุณลิดเบคแฮมเอาหน่อย
コーナーキックになりましたね。
ปึ้ม ไปอีกรอบ
もう一度コーナーキック。
ตึม เนี่ย ลูซิโอเห็นไหม
まだ安心はできません。
ลูซิโอไหม โหม่งก็ดี
ソン・フンミン。シュートだ。
เอ
きたー。
อเอาบ้างสิเอาบ้างดิ
試合終盤、これで同点となります。キーパーが届かないクロスバーギリギリを狙ってきました。
เกมเนี้ย ยูเซ กับบาเทนน่ะเล่นดีแต่กุลลิตอ่ะ
ええ、素晴らしいゴールです。あのシュートは止められません。
กับโลดี้ที่อยู่ข้างหลังมันอ่ะ ห่วยแตกมาก
鮮やかな同点ゴールでした。緊迫した好ゲームになっています。低いパスはわずかに味方と合いませんでしたね。相手のスローインになります。
เนี่ย กุลลิตกับโลดี้อ่ะ ห้ากว่าเองอ่ะ
エウゼビオ。
พลัง ไอ้คะแนนเรตติ้งอ่ะ
試合終了まであとごふん。両チーム同点のままです。ホームのサポーターの声がどんどん大きくなっているようです。
อย่านะ อย่านะ มันท้ายเกมแล้วนะตามไม่ทันแล้วนะ
時間が少なくなっていますが、勝ち越しゴールは生まれるでしょうか。
โอ้ย ลาก่อนลูกนี้
体力的には一番厳しい時間ですが、
ลาก่อน
この
試合終了のホイッスル。
อุ้ย เกือบโดนครับ
勝ち点を分け合う結果となりました。
เนี่ยเราจะเห็นว่าทางด้านของโรดี้อ่ะ
敗戦でしたが、終盤でギリギリで追いつきましたね。
มันชอบวิ่งขึ้นไปยิงเองครับ
一時はどうなることかと思いました。
อยากเปลี่ยนไปตูเล่เหมือนกันเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะ
これは価値ある引き分けと言えるでしょ
เอามาดูคะแนนท้ายเกมหน่อยครับ
う。やはり最後まで諦めない気持ちが大切ですね。
เนี่ย หนึ่งแอสซิสต์ไม่ได้ยิงเลยเพราะว่าไม่มีใครส่งให้เลย นะครับไอ้กุลลิตส่งพลาดเยอะมากครับดูดิกุลลิตสิบเอ็ดครั้งส่งสิบเอ็ดครั้งสำเร็จแค่สี่ครั้ง ทุเรศจัด คือมันพยายามจะส่งไปไหนก็ไม่รู้เว้ยเนี่ยตัวบ่อเลยบ่อน้ำมันเลย นะครับแล้วก็ เออเนี่ยเราจะเห็นว่ายูเซยิงสองครั้งไปสองประตูหนึ่งแอสซิสต์จาก VAN BASTEN นะครับ แล้วก็ นี่มีแอสซิสต์สองคนซนเฮงมิน เกมนี้หลักๆบอลไปอยู่ที่สามตัวนี้ สามตัวนี้ท่านแดนตรงกลางนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ย VAN BASTEN ไม่มีโอกาสยิงเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับทางด้านของ VAN BASTEN นะครับถ้าทุกคนชื่นชอบก็ไปลองเล่นกันดูได้อย่าไปติดเรื่องสามดาวมันตัวมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรื่อง skill อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นได้สบายมากและเก่งมากๆด้วยสำหรับตัวที่หาช่องหาพื้นที่ทำในกรอบเขตโทษ ฝากไปด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ